นู่นไปเอาเปล่ากัน
คันนี้ฟอร์ตี้เหรอ
มั้งอะแต่ไม่งตรงชิบหาย จะไปไหนเฮ้ย
ตรวจคนพี่
ไหนอะอยู่ไหนอะ
หาคนนี่แหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายแล้ว
ไอ้ยพี่ลงตัวเปล่านะ
เอามา มา มา มา
เฮ้ย
เสียวหลังว่ะ
ก็ไม่ก็ไม่ยิงให้พี่เลย
เพิ่งเห็นเนี่ยพี่ ผมเพิ่งเห็นกับพี่อะ
เฮ้ยหลุดว่ะ หลุดจากเกมอะ แล้วก็มีหน้ามาบังพี่ด้วย
ใคร
บอมนั่นแหละ
โทษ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 
บังไม่ให้พี่เข้าตู้เซฟไอ้บ้า
ถ้าผมหลบพี่ พี่ก็ไม่ตายอะผมก็ตายเด็
เดี๋ยวแนะนำให้พี่ตอง
นอกจากผมจะมาโคนะ
เดี๋ยวแนะนำให้พี่ตองทำคลิปดีกว่า
นอกจากผมจะมาโคนะถึงผมจะรอดอะ
โอ้ยกากมาโค
ตอนนี้ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูเลย
อัดเลยอัดทุกช็อตแหละลงทีไรลงกี่ครั้งอัดแม่งเลยไม่ต้องรอ
อัดอยู่นะ
เพราะเพราะคือคือจังหวะจังหวะ อะไรอะไฮไลท์อะมันมันเกิดได้ทุกเมื่อเว้ย กูค้างว่ะโอ้ย
เสียวหลัง
พี่อะอยากอัดแต่ปัญหาคือ
ตายหนึ่ง
มึงถ้ามึงไม่ดูหลังมึงตายอะปะ
เออ
เพิ่งพูดอยู่ตกก็หลัง
ของ ของพี่ก็ไปอ่ะ
คุ้มก่อน คุ้มกันก่อนเฮ้ย
คุ้มอยู่พี่ ดูหน้าดูหลังอยู่เนี่ย ตายหนึ่ง
สวยน้องรักเป็นต่อไป
เมื่อวานไฮไลท์สุดๆแล้วพี่ เมื่อวาน เล่นอยู่คนเดียวเก็บไปสิบห้าตัว แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเท่านั้นเอง
สายโยกแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว พี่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 มามันมาแล้วพี่
คนนึงเด้ให้พี่มีความสุขเก็บของมั่งไม่ได้เหรอ ไหนมันอยู่ไหน
พี่อย่าออกไปทางนั้น เดี๋ยวพี่โดนข้างๆขวามา
เอาแม็กหมดไอ้เหี้ย
โอ้ยังไม่ตายอีก
โอ้ถ้าแม็ก ถ้าแม็กไม่หมดมันไม่มันตายแน่นอน
พลาดตลอดชีวิตเลยเนี่ยเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่อ้อมไปรอบนอกให้มันนะ
อย่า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  เออพี่กันไว้ตรงนั้น
เลขอะไรเลขอะไร
เดี๋ยวมันตีพี่ มากระโดด
ไม่ต้องตีหรอก
มาโดนไก่ยิงอยู่
เห็นไหมมันอ้อมจริงด้วยพี่บอกแล้ว อุ้ยฟาดฟาดหนึ่งตัว น่าไม่ตายอ่ะ คุมหลังไว้นะอย่าหลุดนะ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ มันต้องมีลูกเนี้ย ถึงผมจะอยู่ได้
เอฟ สิบสิน้องรออะไร
ไม่ได้พี่มันอยู่แถวนี้แล้ว
เฮ้ยมันอ้อมมาตัวนึง โอ๊ยตายเฮียหลบแล้วว่ะเอ้ยมันมามันมามันมา ดูดของอยู่ดูดของอยู่
ตาย
สวยไอ้เฮียหลบแล้วแม่งยังตาย โอ้เป็นไรวะช่วงนี้มือตกว่ะ
จะไฮไลท์แล้วเนี่ย เอฟ พี เอส เป็นตก
มือกูตกว่ะไอ้เฮีย
ไม่รู้เนี่ยว่ายิงกันไปกี่ตัวอะเยอะอยู่อะนิดหน่อย
โอ้ย เบื่อ เดี๋ยวช่วงนี้ต้องฝึกซ้อมนะไอ้เหี้ย ปล่อยไว้ไม่ได้ละ ถ้าเล่นเซิร์ฟนี้ยังไม่ดีเซิร์ฟแพ้ก็คงต้องไปออกจาก clan อ่ะ
โอ้แม็กแม็ก เออ
เฮ้ยแม็กพี่หกอันอ่ะ
ผมเก็บได้มาแค่สองอัน เฮ้ยพี่พี่พี่ไปทางนั้นไอ้โล้นอะพี่ไอ้โล้น
ฮัลโหลอะไร
ไอ้เชี่ยโล้นมันอยู่แถวนั้นอะ เห็นปะ
ไม่มี มันตายแล้ว
ไม่ตายต้นไม้
ตายแล้วหลุมศพ
ตายเมื่อกี้ผมเห็นไอ้ไอ้โล้นอยู่นะ
ผมไว้ก่อนผมไว้ก่อน
ถ้ามันเกิดมานี่ชิบหายเนี่ย
ระวังไอ้มาวินอะที่มันฆ่าพี่อะ
เสียวเลยเนี่ย เหม่งสะท้อนแสง
ขอโดแป๊บหนึ่ง เนี่ยโดแบบนี้กูตายบ่อยเหลือเกิน เอาเป่าไหมเอาเป่าไหม เอาเป่าเปล่า
ไม่ไม่ผมมีละ พี่ขอ พี่ขอดีเอ็กหนึ่งอันพอ
มาเดี๋ยว
หนึ่งอันพอ
ให้สามเลย กูไม่ใช้แล้วไอ้เหี้ยฟงฟาโมฟามาเนี่ยไอ้สัส กูละเบื่อเบื่อ
ซิกบ้านเราดีกว่า
โอ้ยกระตุกโอ้ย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 กระตุก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คุมจุดอื่นเถอะ
โคตรเทคเหรอวะ
มันอยู่ไหน
มุมนี้ก็ไม่เห็นวะ
คุมจุดอื่นปะ คุมจุดอื่นเถอะ มา market ปะ
แป๊บนึงพี่มันกำลังดันมาแล้วพี่ตัวนึงไอ้ร้อนไอ้ร้อน
ลงซ่า
แต่เราตายเราตาย
สวย
เอฟ พี เอส ตก
ไปไปคุมจุดอื่นคุมจุดอื่น
คุมจุดไหนอะ
ไม่รู้ว่ะไม่มั่นใจด้วยว่ากระโดดไปจะตายเปล่า
ไปนึง เราคุมจุดนี้เหรอพี่ได้เปรียบแล้ว
ไม่เอามันโล่งบ่อย กดซื้อบังเกอร์มาตั้งอ่ะ ถึงจะคุม
พี่ซื้อได้ปะล่ะผมรู้ว่าผม เอฟ พี เอส ตกแน่ ผมถ่ายคลิปอยู่
โอ้ย มาคิดซื้อมาซื้อ
ไฮ จะไฮไลท์แล้วแหละพี่
ไหม
ไม่รู้ว่าจะไฮไลท์ต่ออีกเปล่า เนี่ยไอ้เหี้ยโรถมาอีกแล้ว ผมจัดการให้
อัดคลิปไม่ต้องพูดถึงไฮลงไฮไลท์มากมาย เขาหาเขาหามึงตื่นเต้น
ตายหนึ่งไอ้เหี้ยโล้นอีกแล้ว
โอ้ยไม่มีใครให้กูยิงเลย ยิงก็ยิงไม่ตายไอ้เหี้ยโว้ย
มา เอฟ พี เอส ตกผมผมยังยิงตายอ่ะพี่ เย็ดเก้เป็นไปได้ไงวะ เอฟ พี เอส ตกแม่งยิงตายเฉย
อย่าพูดงั้นดิมันกระเจือนใจ
กระเทือน
อยากจะเล่นจริงอยากจะเล่นจริงๆนะแต่ขี้เกียจว่ะ พอเล่นขำๆก็หาตัวเองอ่อนอีก พอจริงก็เบื่อเหี้ย
เอลเอสแม่งอยู่ไหนวะ
อยู่ตำรวจหมดเลย
อยากไปเก็บมันเหลือเกิน เสียงนี่มันเล้าใจ
เฮ้ยระวังมันตึกระวังมันตึก
ดีเอ็กลั่นเลย
มันอยู่มุม ชั้นสามมุมขวาสุด
ตรงไหน
เห็นปะ เห็นปะกล่องไม้อะมันอยู่มุมนั้นอะชั้นสาม หน้าต่างที่สามชั้นสามอะ หน้าต่างมุมขวามือสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องการโล่มาก
เอฟสิบเลยน้องเดี๋ยวพี่คุมกันให้ไปหมอบเลย
ไม่ไม่อะ
ไปหมอบ <coughs> จี ซี พี่น้อยน้องเนี่ยพี่ต้องใช้
ผมเล่นแบบไม่ใช้โล่ก็ได้
กูกดเองก็ได้วะ
ไม่ต้องพี่
มาเอาสองอันจะวิ่งไปละขี้เกียจอยู่ละ พร้อมยัง หนึ่ง
พี่อยู่ตรงไหนอะ
หนึ่ง สอง ไป <coughs> ไป ไปหลัง ไปหลังไฟก่อนก็ได้ ไปหน้าไฟมันอะ
จุดเกิดพี่
หน้าไฟจุดเกิดเหรอ
อืมหลังไฟจุดเกิด
ก็เราจะวิ่งไปหลังไฟแล้วเราวิ่งอ้อมไป พยาบาลก็ได้หรือ
พยาบาลก็จุดเกิดโปรเทคชาร์จ
กลัวอะไรล่ะ
อยู่ตรงเนี้ยพี่ปลอดภัยเลย
โอ้ย
เออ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 
มัน
เกือบเกือบพลาด
น่ะ
ตาย
เอ้ยเหี้ยโดนลาเลยนะเราจะลาช็อตไปหน่อย บอกระวังข้างบนด้วย
เอาไงอะน้อง โอ้ตาย
ตาย ลงมาลงมา